สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota KE ยี่สิบ ทะเบียนกไก่ขอไข่ เก้าสองหกเจ็ด นนทบุรีนะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับ คันนี้ตัวถังมีผุนะครับ สีหนานะครับ สีแตกร่อนนะครับ แต่ได้ของแต่งบนรถค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะครับ ล้อแม็กซุ้มล้อกระจกแก้มลิ้นหน้า บังแดดหลัง ถือว่าได้ของเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าตรงด้วยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ พาไปชมดูด้านในนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยแต่งนะครับ เบาะเป็นประมาณนี้นะครับ แผงประตูยังสวยนะครับ ด้านหลังข้างนี้ต้องเปิดจากด้านในนะครับ ด้านอื่นเปิดปิดปกตินะครับ ภาษีเพิ่งขาดเกินเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับ คันนี้สตาร์ทแก๊สเลยนะครับ เปิดเปิดฝากระโปรงให้ดูครับแอร์เย็นด้วยนะครับ เครื่อง สี่ เค นะครับ ห้าเกียร์ ขับได้ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับ แบตเตอรี่ให้ลูกนี้นะครับ เพราะว่าผมใช้แบตเตอรี่จากรถอีกคันหนึ่งมา เครื่องเสียงฟังได้นะครับ ต่อโทรศัพท์ฟังได้นะครับ ผมลองแล้วครับ อันนี้ฟังได้รถทำความเร็วได้ดีนะครับ เครื่องยังดีนะครับ ช่วงล่างพอใช้ได้นะครับ เบรกก็พอใช้ได้ เอาไปทำต่อทำใหม่ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปแยกอะไรก็โคตรคุ้มเลยนะครับคันนี้ ถ้าชอบยังไงติดต่อมานะครับ แต่ดังนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ อันนี้คือเข็มอุณหภูมิน้ำนะครับ เป็นของแต่งนะครับ โอเคครับ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงติดต่อมานะครับ รถคันนี้ สวัสดีครับ